วันนี้ผมมีคำถามมาถามอีกแล้วครับ คุณเคยไหมครับที่ต้องเดินเข้าห้องประชุมไปนั่งข้างๆ คนที่คุณเกลียดหน้าที่สุดครับ คนที่เคยหักหลังคุณ หรือคนที่แค่เห็นชื่อในข้อความสั่งงาน ใจคุณมันก็อยากจะวางมือทิ้งทันที แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณก็รู้ดีว่าถ้าไม่มีเขา งานชิ้นนี้ก็ไม่มีทางสำเร็จ และตัวชี้วัดความสำเร็จของคุณในปีนี้คงจะพังไม่เป็นท่า ในเนื้อหาในคลิปนี้ครับ ผมจะพาคุณไปถอดรหัส พันธมิตรที่แสนจะอึดอัด ระหว่างเล่าปี่และซุนกวนในศึกเซ็กเพ็ก เพื่อให้คุณได้รู้สามข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อแรก อุบายหาศัตรูร่วมครับ เข้าใจว่าทำไมการมองไปที่เป้าหมายที่มันใหญ่กว่าความหมั่นไส้ส่วนตัวเนี่ย ถึงเป็นทางรอดเดียวที่ทำให้ยอดกุนซืออย่างขงเบ้ง รอดมาจากคมดาบของจิวยี่ได้ ข้อที่สอง วิชาแบ่งเขตแดน วิธีการตกลงหน้าที่ให้มันชัดเจนครับ เพื่อลดแรงปะทะ เหมือนที่จกก๊กรบทางบก และง่อก๊กรบทางน้ำ เพื่อให้งานเดินหน้าได้โดยไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องล้ำเส้นครับ ข้อที่สาม ศิลปะการวางเฉยเหนืออารมณ์ วิธีรักษาความเป็นมืออาชีพที่มันเหนือกว่าความรู้สึกส่วนตัว เพื่อให้คุณคว้าความสำเร็จมาครองได้ แม้จะต้องกอดคอกับคนที่คุณไม่อยากแม้แต่จะมองหน้าก็ตาม คือแบบว่าถ้าคุณเบื่อกับการต้องยอมทนเพื่อความอยู่รอด และอยากรู้วิธีเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ โดยไม่ต้องฝืนใจรัก บทเรียนจากกองเพลิงที่เซ็กเพ็กในตอนนี้แหละครับ คือคำตอบที่คุณต้องฟังให้จบครับ เอาล่ะครับ จากคำถามที่ผมถามทิ้งไว้นะ ผมเชื่อว่าอาจทำให้คนหลายคนรู้สึกมวนท้องขึ้นมาทันที เออ แบบว่าคุณเคยใช่ไหมครับที่ต้องเดินเข้าห้องประชุมไปนั่งฝั่งตรงข้ามกับคนที่คุณเกลียดขี้หน้าที่สุด คนที่เคยแทงคุณข้างหลังครับ คนที่เคยแย่งความดีความชอบของคุณไป หรือคนที่แค่มองหน้าก็รู้สึกว่าเคมีมันไม่ตรงกันเลยอะ คือแบบว่าใจหนึ่งของคุณเนี่ยก็อยากจะสะบัดบ๊อบเดินหนีออกมาครับ แต่อีกใจหนึ่งของคุณก็รู้ดีว่าโปรเจกต์เนี้ยถ้าไม่มีเขาแล้วก็งานล่มแน่นอน หรือถ้าคุณไม่ร่วมมือกับแผนกนั้น ตัวเลขเป้าหมายความสำเร็จในปีนี้ของคุณอาจจะพังพินาศได้กันนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆใช่ไหมครับ เหมือนเราต้องยอมเสียสัตย์เพื่อชาติ หรือยอมลดทิฐิเพื่อความอยู่รอด จริงๆแล้วปัญหานี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยครับ มันคือสถานการณ์ที่เคยตัดสินชะตากรรมของแผ่นดินจีนมาแล้ว ในศึกที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างศึกเซ็กเพ็ก ศึกที่ทุกคนจำได้ว่ามีการเผาทัพเรือจนวอดวาย แต่เชื่อไหมครับว่าก่อนที่ไฟจะลุกท่วมแม่น้ำ มันมีไฟอีกกองหนึ่งที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือไฟแห่งความระแวง ระหว่างพันธมิตรที่เกลียดกันเองครับ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ปัญหานี้เคยทำให้ยอดกุนซือและแม่ทัพเอกต้องเกือบเอาชีวิตไม่รอด และเกือบจะทำให้แผ่นดินทั้งแผ่นดินตกอยู่ในกำมือของคนคนเดียว เพียงเพราะเรื่องของหน้าตาและความแค้นส่วนตัว เรามาลองดูกันครับว่าพวกเขาก้าวข้ามมันไปได้ยังไง ถ้าเราพูดถึงศึกเซ็กเพกภายในหัวของทุกคนคือความเก่งกาจของขงเบ้งที่เรียกลมได้ หรือความเฉียบคมของจิวยี่ที่วางแผนเผาทัพเรือได้ใช่ไหมครับ เรามักจะมองว่าพวกเขาคือสุดยอดทีมงานที่ร่วมมือกันอย่างไร้ที่ติ แต่คือแบบว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ภาคีพันธมิตรระหว่างเล่าปี่กับซุนกวนในตอนนั้น มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับ ถ้าเปรียบเป็นโลกธุรกิจปัจจุบัน เล่าปี่ก็เหมือนบริษัทสตาร์ทอัพครับที่กำลังจะล้มละลาย ไม่มีออฟฟิศเป็นของตัวเอง ต้องหอบโน้ตบุ๊กไปนั่งตามร้านกาแฟ ส่วนซุนกวนคือบริษัทท้องถิ่นรายใหญ่ที่มีฐานที่มั่นคงแข็งแกร่ง แต่กำลังจะถูกบริษัทข้ามชาติยักษ์ใหญ่โตอย่างโจโฉเข้ามาฮุบกิจการครับ พวกเขาทั้งสองคนไม่ได้รักกันเลยครับ เอ่อ ลึกๆเนี่ย แล้วต่างฝ่ายต่างก็จ้องจะกินหัวกันเองด้วยซ้ำไป เล่าปี่อยากได้แผ่นดินของซุนกวน ซุนกวนก็ระแวงว่าเล่าปี่จะมาเป็นปลิงก่อกินครับ ปมย่อยที่มันน่าสนใจก็คือ สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ศึกนี้ชนะ ไม่ใช่เพราะลมตะวันออกเฉียงใต้เพียงอย่างเดียว แต่มันซ่อนอยู่ในข้อตกลงลับ และการบริหารความสัมพันธ์ที่โคตรจะอึดอัดระหว่างขงเบ้งกับจิวยี่ ทำไมขงเบ้งต้องยอมเอาชีวิตไปเสี่ยงในค่ายทหารของฝ่ายตรงข้าม ที่พร้อมจะประหารเขาได้ทุกเมื่อ และทำไมจิวยี่ถึงยอมกัดฟันร่วมงานกับคนที่เขาอยากจะฆ่าทิ้งที่สุด ความลับนี้แหละครับ ที่คนทำงานอย่างเราๆต้องรู้เอาไว้ เพราะมันคือยอดภูเขาน้ำแข็งที่ซ่อนอยู่ใต้ชัยชนะที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ทุกคนลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำแยงซีเกียงในยามค่ำคืน หมอกลงจัดจนมองไม่เห็นฝั่งตรงข้าม ทางตอนเหนือเนี่ย แสงไฟจากเรือรบนับพันลำของโจโฉเรียงรายกลายเป็นตับเหมือนเมืองลอยน้ำ กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นสาบของกองทัพนับแสนกดทับลงมาจนหายใจไม่ออก เอาล่ะ ในกระโจมบัญชาการของฝ่ายซุนกวน บรรยากาศกลับเย็นยะเยือกยิ่งกว่าข้างนอก จิวยี่ แม่ทัพหนุ่มรูปงามผู้ถือดีในศักดิ์ศรี นั่งจ้องหน้าขงเบ้ง กุนซือหนุ่มจากฝ่ายเล่าปี่ที่มาในฐานะทูตครับ ทั้งคู่ต่างยิ้มให้กันนะ แต่ในมือนี่คือกำด้ามดาบแน่นเลยครับ กะว่าต้องฆ่ากันเลยอ่ะ จิวยี่คิดในใจว่า เจ้าคนหูยาวนี่มันฉลาดเกินไป ถ้าปล่อยไว้จะเป็นภัยต่อบ้านเมืองข้าในวันหน้า ข้าต้องหาทางฆ่ามันให้ได้ ก่อนจะรบชนะโจโฉ ส่วนขงเบ้งก็รู้ดีครับ เออ คือรู้แบบทะลุปรุโปร่งเลยว่าจิวยี่เนี่ยจ้องจะเอาชีวิตเขา แต่เขาก็ยังคงนั่งนิ่งสงบ จิบชาใจเย็น พร้อมกับโยนทางรอดให้จิวยี่เห็นทีละนิดครับ วินาทีที่สำคัญที่สุดคือตอนที่ซุนกวนต้องตัดสินใจครับ ผู้นำหนุ่มคนนี้ถูกห้อมล้อมด้วยที่ปรึกษาที่ขี้ขลาด พวกเขาบอกว่าท่านซุนกวนครับ เรายอมแพ้โจโฉเถอะ บริษัท เอ้ย เมืองเราเนี่ยสู้เขาไม่ได้หรอก ยอมโดนควบรวมกิจการไปซะเถอะ อย่างน้อยเราก็ยังมีชีวิตรอด โอ้โห บอกเลยว่าซุนกวนนี่คือโกรธจนหน้าสั่นครับ เขาเนี่ยชักดาบออกมาฟันมุมโต๊ะไม้จนขาดกระเด็น แล้วตะโกนก้องบอกไปเลยว่า ใครพูดเรื่องยอมแพ้อีก ข้าจะฟันมันเหมือนโต๊ะตัวนี้ คือแบบว่านั่นคือการประกาศเป้าหมายที่ใหญ่กว่าอีโก้ส่วนตัวไปเลยครับ ซุนกวนรู้ดีว่าถ้าเขายอมแพ้ เขาจะกลายเป็นเพียงหุ่นเชิด แต่ถ้าเขาจับมือกับเล่าปี่ แม้จะเสี่ยง แม้จะเกลียดกันแค่ไหน แต่มันคือโอกาสเดียวที่จะรักษาบ้านเมืองเอาไว้ ในค่ายทหารวันนั้น จิวยี่สั่งให้ขงเบ้งไปหาธนูสิบหมื่นดอก มาให้ได้ภายในเวลาสิบวัน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือแผนการฆาตกรรมทางอ้อมชัดๆครับ แต่ขงเบ้งกลับตอบไปว่า สิบวันมันนานไป ข้าขอแค่สามวันก็พอ ทุกคนคิดว่าขงเบ้งพลาดเพราะความมั่นใจเกินไป หรือจิวยี่พลาดที่ใจแคบ แต่ความจริงแล้วมีกับดักทางความคิดที่มันน่ากลัวกว่านั้นซ่อนอยู่ครับ มันคือความลับที่ว่าชัยชนะไม่ได้เกิดจากการกำจัดศัตรูที่อยู่ข้างตัว แต่เกิดจากการใช้ประโยชน์จากศัตรูที่อยู่ข้างตัวครับ เพื่อให้ทำลายศัตรูที่อยู่ตรงหน้าต่างหากล่ะ แล้วได้เวลาที่ผมจะเฉลยปมที่ผมทิ้งไว้ตอนต้นคลิปนะครับ ทำไมขงเบ้งถึงรอดมาได้ และทำไมจิวยี่ถึงยอมใช้งานเขาต่อ จริงๆแล้วมันคือวิชาการบริหารจัดการเป้าหมายร่วมกันครับ ในทางจิตวิทยาและการบริหารงานยุคปัจจุบัน เรามักจะตกหลุมพรางที่เรียกว่าอคติส่วนตัวบังตาเรา จิวยี่อยากฆ่าขงเบ้งเพราะความริษยาและกลัวความเก่งครับ ซึ่งเราเจอบ่อยมากนะในที่ทำงานที่รุ่นพี่อยากสกัดขารุ่นน้องที่เก่งกว่า แต่ขงเบ้งแก้เกมด้วยการทำให้จิวยี่เห็นว่าถ้าท่านฆ่าข้าตอนนี้ ท่านจะไม่มีธนูไปสู้กับโจโฉ และถ้าท่านรบแพ้โจโฉ ท่านก็จะไม่มีแผ่นดินเหลือให้อิจฉาข้าหรอกนะ หักมุมตรงนี้แหละครับ ในออฟฟิศของคุณ ไอ้เพื่อนร่วมงานที่คุณเกลียดนักเกลียดหนาเนี่ย จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นขงเบ้งหรือจิวยี่ที่คุณจำเป็นต้องใช้เพื่อเอาชนะตัวชี้วัดความสำเร็จของแผนกคุณก็ได้ครับ คนส่วนใหญ่มักจะพยายามเปลี่ยนใจให้มารักกัน ซึ่งบอกเลยครับว่าเสียเวลาครับ เล่าปี่กับซุนกวนไม่เคยรักกันครับ จนวันตายเขาก็ยังระแวงกัน แต่เขามีสิ่งที่เรียกว่าศัตรูร่วมหรือเป้าหมายที่มันใหญ่กว่านั้น เป้าหมายร่วมเนี่ยมันคือกาวชั้นดีที่ช่วยสมานรอยร้าวได้ชั่วคราว เมื่อโจโฉยกทัพมาก็เปรียบเสมือนวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังจะถล่มบริษัทครับ ถ้าแผนกขายกับแผนกผลิตยังมัวแต่ทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถหรือเรื่องคำพูดที่มันเหน็บแนมในอดีต สุดท้ายก็เจ๊งด้วยกันทั้งบริษัทครับ จริงๆแล้วเคล็ดลับที่ทำให้ขงเบ้งกับจิวยี่ทำงานด้วยกันได้มันคือการแบ่งขอบเขตความรับผิดชอบให้มันชัดเจนครับ งอก๊กรบทางน้ำ จกก๊กรบทางบก ไม่มีการล้ำเส้นกันนะครับ หรือที่คนสมัยนี้ชอบเรียกว่าการล้วงลูกนั่นแหละครับ เมื่อหน้าที่มันชัด ความขัดแย้งก็จะลดลงโดยอัตโนมัติ เอาล่ะครับ มาถึงช่วงสุดท้าย แล้วเราจะเอาวิชาพันธมิตรเล่าปี่ซุนกวนเนี่ยมาใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไรบ้าง นี่คือสามข้อแนวทางที่ผมจัดมาให้แล้วครับ ข้อแรก หาเป้าหมายที่มันใหญ่กว่าอีโก้ส่วนตัว เมื่อต้องทำงานกับคนที่ไม่ชอบ อย่ามองที่หน้าเขาครับ แต่ให้มองไปที่ผลลัพธ์ของงาน ท่องไว้ว่าเราไม่ได้มาหาเพื่อน แต่เรามาหาความสำเร็จ ถามตัวเองว่าเป้าหมายของโปรเจกต์นี้คืออะไร ถ้าเป้าหมายคือการทำให้ลูกค้าพอใจ หรือการทำให้บริษัทอยู่รอด อคติส่วนตัวของคุณก็ดูเล็กลงไปเลยใช่ไหมครับ เหมือนที่ขงเบ้งมองข้ามดาบในมือของจิวยี่ แล้วมองไปที่กองทัพของโจโฉแทนครับ ข้อที่สอง กำหนดบทบาทให้มันชัดเจน ความขัดแย้งส่วนใหญ่มักเกิดจากการที่ต่างฝ่ายต่างอยากจะโชว์เหนือในเรื่องเดียวกัน เอ่อ ลองตกลงกันให้ชัดเจนตั้งแต่แรกก็ดีนะครับ คุณรับผิดชอบส่วน A ผมรับผิดชอบส่วน B เราจะไม่ก้าวก่ายกัน แต่จะมาประสานข้อมูลกันสัปดาห์ละครั้ง การมีอาณาเขตที่มันชัดเจนจะช่วยลดแรงเสียดทานทางอารมณ์ได้ดีเยี่ยมครับ ข้อที่สาม ยึดถือความเป็นมืออาชีพเหนืออารมณ์ส่วนตัว การสื่อสารกับคู่ปรับควรเน้นที่ข้อมูลและข้อเท็จจริงมากกว่าความรู้สึกครับ ไม่ต้องไปกินข้าวเย็นด้วยกัน ไม่ต้องไปเป็นเพื่อนใน Facebook ก็ได้ แต่ในเวลางานคุณต้องใช้ข้อมูลและให้ข้อมูลที่ถูกต้องรวดเร็วเพื่อให้งานคืบหน้า นี่คือสิ่งที่คนเก่งเขาทำกันครับ ขมวดปมกลับมาที่ศึกเซ็กเพ็กนะครับ ถ้าวันนั้นจิวยี่มัวแต่ห่วงเรื่องความหมั่นไส้จนสั่งประหารขงเบ้งทิ้งซะตั้งแต่วันแรก วันรุ่งขึ้นโจโฉคงได้เข้าไปนั่งในเมืองกังตังและประวัติศาสตร์สามก๊กคงจบลงตรงนั้นเลยครับ จำไว้นะครับ มิตรภาพอาจจะไม่จำเป็นต่อความสำเร็จเสมอไป แต่ความร่วมมือคือสิ่งที่มันขาดไม่ได้ จงกอดคอกับศัตรูของคุณเพื่อเอาชนะอุปสรรคที่มันยิ่งใหญ่กว่า และเมื่อชัยชนะมันมาถึง คุณค่อยกลับไปเลือกว่าจะคบเขาเป็นเพื่อนต่อหรือไม่ นั่นคือสิทธิ์ของคุณครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ต้องสู้รบกับความรู้สึกตัวเองในที่ทำงานนะครับ คุณไม่ได้สู้คนเดียว เล่าปี่กับซุนกวนเคยผ่านมันมาแล้วครับ ขอบคุณที่รับฟังรายการของผมนะครับ กับผมเต็มถัง และขอให้วันพรุ่งนี้ของคุณเป็นวันที่ไฟในใจมอดลง แต่ไฟในงานลุกโชนครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ